สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแค่พื้นฐานนะครับวันนี้มาแบ่งปันข้อมูลที่น่าสนใจสำหรับนะครับในวันพรุ่งนี้ที่จะมีการโอนเงินนะครับต่อเนื่องนะวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับว่ามีการโอนกลุ่มไหนอย่างไรบ้างนะครับกลุ่มแรกครับวันที่ ยี่สิบแปด ครับก็จะเป็นการโอนเงินต่อนะครับสำหรับมาตรา สามสิบสาม รอบที่สองนะครับพื้นที่ สิบสาม จังหวัดนะครับซึ่งนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด คือวันนี้เนี่ยก็มีการโอนนะครับวันแรกเช่นเดียวกันนะนะครับอ่าอันนี้ก็ขอแสดงความดีใจสำหรับมาตรา สามสิบสาม นะครับทีนี้นะครับนอกเหนือจากวันพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด มาตรา สามสิบสาม โอนรอบสอง สองพันห้าร้อย บาทแล้วเนี่ยนะครับยังมีมาตรา สี่สิบ ด้วยนะครับนะในส่วนของมาตรา สี่สิบ จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือสามจังหวัดนะครับที่จะได้รับนะครับนะก็จะมีชลบุรีอยุธยาและก็ฉะเชิงเทรานะครับอันนี้ก็ได้รับนะครับสองงวดควบ หนึ่งหมื่น บาทนะแล้วก็ในส่วนของกลุ่มที่ตกหล่นสิบจังหวัดแรกนะครับย้ำนะสิบจังหวัดแรกใครที่ตกหล่นนะครับก็จะได้รับสองงวดนะครับ หนึ่งหมื่น บาทเช่นเดียวกันอ่าอันนี้ก็เป็นลักษณะในส่วนของการโอนเข้าให้ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกสี่ นะครับต่อมานะครับหลายท่านก็สอบถามว่าคนที่ได้รับสิทธิ์แล้วแต่โอนไม่สำเร็จล่ะเพิ่งแก้ไขในส่วนของบัญชีพร้อมเพย์เพิ่งแก้ไขนะครับในเรื่องของการผูกนะครับบัญชีนะอันนี้ก็ต้องบอกว่าทางด้านของประกันสังคมแจ้งให้ทุกท่านรับทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าจะมีการโอนกลุ่มตกหล่นที่ดำเนินการโอนไม่สำเร็จเนี่ยนะครับทุกวันพฤหัสเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะครับกลุ่มมาตรา สี่สิบ นะครับที่ตกหล่นที่โอนไม่สำเร็จเนี่ยก็จะมีการโอนเข้าให้วันที่ สามสิบ กันยายนแยกออกจากกันหลายท่านอาจจะสับสนสรุปแล้วเนี่ยโอนที่ ยี่สิบแปด ไหมหรือ สามสิบ ท่านดูก่อนว่านะครับในส่วนของสถานะที่ท่านตรวจสอบในเว็บไซต์ของประกันสังคมเนี่ยนะท่านอยู่ในกลุ่มไหนถ้าบอกว่านะครับท่านดำเนินการนะครับได้รับสิทธิ์แต่ต้องไปแก้ไขเรื่องของพร้อมเพย์แสดงว่าท่านเป็นผู้ที่นะครับต้องรับในเรื่องของอะไรครับเก็บตกโอนซ้ำนั่นก็หมายความว่าเงินก็จะโอนเข้าทุกวันพฤหัสทุกสัปดาห์ถัดไปกรณีที่ท่านแก้ไขในสัปดาห์นี้เสร็จนะนะครับหรือใครแก้ไขในสัปดาห์ที่แล้วเสร็จวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ก็จะได้รับการโอนเงินเข้าให้สำหรับผู้ที่โอนเงินไม่สำเร็จอันนี้แยกออกจากกันส่วนใครที่นะครับผมนะอยู่ในรูปแบบของการยังไม่ได้รับเงินแล้วก็ผูกบัญชีพร้อมเพย์พร้อมแล้วนะครับสองกลุ่มกลุ่มผู้ที่อยู่ในสิบจังหวัดแรกที่มีประกาศนะครับนะก่อนเลยพื้นที่สีแดงเข้มท่านก็จะได้รับสองงวดควบนะครับ หนึ่งหมื่น บาทในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนพร้อมกับกลุ่มผู้สมัครใหม่นะครับสามจังหวัดตามที่เราเคยแบ่งปันไปอันนี้ก็ได้รับนะครับ หนึ่งหมื่น บาทเช่นเดียวกันนะเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ กลับมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็แบ่งปันกันต่อเนื่องว่าได้รับหรือไม่อย่างไรสำหรับกลุ่มที่ หนึ่งหมื่น บาทนะเอาละก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกๆท่านทุกๆกลุ่มนะครับมาตราเลยนะครับยังไงใครที่นะครับยังขึ้นไม่ได้รับสิทธิ์ก็สามารถตรวจสอบต่อเนื่องนะถ้าหลังวันที่ยี่สิบแปดยังไม่ได้รับสิทธิ์อยู่แล้วก็มั่นใจว่าท่านเนี่ยนะครับเป็นไงฮะเป็นผู้ที่อยู่ในเกณฑ์และเงื่อนไขท่านก็สามารถที่จะยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เอกสารที่ต้องเตรียมก็ดาวน์โหลดในเว็บไซต์ของประกันสังคมนะครับกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับสำเนาทะเบียนบ้านหนึ่งใบสำเนาบัตรประชาชนหนึ่งใบนะครับแล้วก็สลิปนะในส่วนของอะไรครับในส่วนของการจ่ายเงินนะครับไม่มีก็นะฮะเอาหลักฐานในเว็บไซต์ที่ขึ้นเป็นผู้ประกันตนนะครับตามมาตรานั้นๆนะนะครับทำการแนบไปนะครับผมก็ประมาณแบบนี้นะครับแล้วก็ส่งไปที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดที่ท่านอยู่นะในพื้นที่สีแดงเข้มนั้นนะครับแล้วก็รอในเรื่องของการตอบกลับตอบรับนะว่าท่านจะได้รับสิทธิ์หรือไม่อย่างไรอ่ะภาพประมาณแบบนี้ที่จะนำมาแบ่งปันแล้วก็ให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันนะครับเดี๋ยวไงพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด อัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งว่ากลุ่มมาตราสามสิบสามได้ครบหรือไม่อย่างไรตกหล่นอีกหรือไม่นะหรือใครที่นะครับยังโอนไม่เข้าอะไรเงี้ยนะฮะก็เดี๋ยวมาคุยกันในวันพรุ่งนี้รวมไปถึงมาตรา สี่สิบ ด้วยนะครับผมนะเตรียมพร้อมบัญชีพร้อมเพย์ให้พร้อมเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเช็คกันว่าได้รับสิทธิ์แล้วมีการโอนเงินเข้าให้หรือไม่อย่างไรในส่วนของ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด นะอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชมครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และติดตามกันก็ขอบพระคุณไปอย่างสูงนะและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่องแค่พื้นฐานต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ